เริ่มเล่นก่อนแต่ยิงไกลลูกนี้จะตรงกรอบไหมแล้วหวดลูกนี้เลียดเลียดออกข้างออกหลังไปฮะ มาแล้วยกไหมยกไหมยก มองแล้วยิง ทีบอลทิม ทิมทิ้งออกไปฮะ อืมรออาช่องอยู่ห้องบอลเหนือกว่าเล็กน้อยฮะ ส่วนพี่พี่ทีมวายนี่ก็อาศัยช่วงเกม จังหวะโต้สวนกลับเนี่ยฮะแล้วไปได้แล้วลูกๆยิงเรียบร้อย
โอ้ โอ้
หนึ่งประตูต่อศูนย์ของพี่พี่แปดหกขึ้นนำฮะ เขาบอกเป็นนักเตะเมืองทองอะไรพี่
กำลังกาจะรวบแล้วจับแล้ว เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว โอเค โอเคโอเค
แล้วสกัดไม่ได้มาอีกแล้วพี่บิ๊กโอ้โห เนี่ยไม่มองนะแล้วเฮิร์นยิงไหม อู้ช้าแล้วฮะโดนปิดช่องต้องถ่ายไปก่อน ล็อกลูกนี้
เฮ้ยโอ้โหหนักอยู่เลย
ยังดักไม่ได้ กระชากสวนกลับสามต่อหนึ่งสองต่อหนึ่งต้องสปินมาแก้ไขกระชากผ่านยังยังโอเค ยอมไม่เตะมุมด้วยฮะ หนึ่งหนึ่งทวนแล้วมันดูไหมจังหวะยิง โอ้เพยิงทางคาน มาแล้วตวัดทิ้งขึ้นมาดักไม่ได้ฮะพี่โอด แล้วยังไงยืดต้องรอเพื่อนยืดก่อนและยิงข้ามคาน ประตูฮะ ลูกนี้เป็นลูกตั้งที่จากอะคอนเนอร์แล้วปินโอ้ระวังกันจังหวะนี้ระวังโอเคโอ้
ระวังกล้อง
ระวังนั่นไงฮะ
ใช่แค่ระวังกล้อง
แล้วก็ดักกันไปเลย
<laughs> พูดเยอะมึง
แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขัน
พูดเยอะไงพูดเยอะ พูดเยอะไอ้น้อง